สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าป๋ามา
ข้าวหม
รีวิว
ู ข้าว ขาหมูจันทร์เกษม
ค่ะ ข้าวขาหมูนะคะ เพิ่มไข่ด้วยนะคะเนี่ย
ร้านนี้เขาปรับปรุงใหม่หวานเลย
หวานเหรอคะ เป็นข้าวขาหมูรสหวานนำนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยพิเศษ60 บาท
อันนี้คือพิเศษนะคะ พิเศษมีอะไรบ้างคะ
มีไข่
มีไข่
ไข่
มีไส้ มีหมู มีหนังหมูนะคะ แล้วก็ผักดอง
ได้ อร่อย
รสชาติเป็นไงคะพะโล้หรือตุ๋นยาจีนคะ
สุนยาจีน
อ๋อ เป็นรสออกตุ๋นยาจีนนะคะ แต่หวานนำนะ ติดตามความเคลื่อนไหวของแม่หมูชีเน่ปะป่าช็อกโก้แม่อูช็อกโก้ความน่ารักของชีเน่กับช็อกโก้ได้ที่ชีเน่ชีเน่กระต่ายน้อยนะคะ